สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มากับแมป Man City Bloe Moon eSport นะคะ เริ่มต้นก็กดข้ามมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เดินเข้าไปที่ช็อปร้านค้าของ map ได้เลยนะคะ นี่ map ก็จะแบบน่ารักมากเหมือนเราแบบลอยอยู่บนดวงจันทร์แบบนี้นะคะ โอ้ยฟินจังท่ากระโดด น่ารักมากเลยนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปในช็อปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตราสัญลักษณ์ขึ้นมาเลย พร้อมกับได้เสื้อ e-sport เท่ๆมาเลยค่ะ น่าเข้ามาเช็คของกันได้แล้วก็ลองไปใส่กันได้เลยค่ะ นี่นะคะ Man City e-sport ค่ะ โหของมันต้องมีนะคะ รีบไปกดรับได้เลยนะคะ ขึ้นชื่อแมปไว้ให้แล้วนะคะ โอ้ของมันต้องมีจริงๆนะ แบบนี้คือมันเท่มากมากๆเลยค่ะ